ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้ไม่ลืมแหละก็จำได้ ก็มาพูดต่อถึงต่อเนื่องจาก ครั้งที่ปลูกที่แล้วนะครับ ปลูกครั้งที่แล้วแล้วก็ เป็นต้นเล็ก แล้วก็ หลังจากที่เราประคบประหงมนะครับ จนได้ระยะหนึ่ง ก็ตามอัตภาพครับที่มีเวลาดูแล ก็ตามวงรอบการให้ปุ๋ยให้ยานะครับ แล้วผ่านไป ได้ระยะเวลาสักประมาณสักสี่ถึงห้าเดือนเนี่ย ต้นก็จะประมาณพุ่มขนาดนี้ แต่ปัญหาที่เพื่อนๆสอบถามมานะครับ คืออ่าอย่าง แป้นลำไพนะครับ เป็นที่สายพันธุ์ที่ตลาดเขา จะเป็น ระดับอ่าพวก เป็นแบบว่าพิมพ์นิยมครับ ที่ผู้ผู้ ผู้บริโภคชอบคือเปลือกบางน้ำหอมแล้วก็เมล็ดจะน้อย ปัญหาของแป้นลำไพก็คือเหมือนสายพันธุ์อื่นๆนะครับ ก็คือแคงเกอร์ ก็ ขอคำแนะนำมาก็คือสำหรับการป้องกันแคงเกอร์ในในขั้นแรกเนี่ย ผมอยากจะให้ใช้การตัดแต่งทรงพุ่มเข้าไปก่อน เพราะว่า เมื่อเราตัดแต่งเนี่ย อย่างด้านล่างเนี่ย ถ้าเราไว้กิ่งที่ ให้เป็นลำต้นเดียวอย่างนี้นะครับ กิ่งล่างๆเนี่ย ให้เอาออก อย่างกิ่งเนี่ย ถ้าเกิดมันผมดูแล้วมันต่ำผมก็จะเล็มออก เล็มออกไปเลยนะครับ ให้เหนือขึ้นไปสักประมาณหนึ่งฟุต หนึ่งไม้บรรทัดนะครับ ตรงนี้มันจะมันจะโปร่ง โคนต้นจะโปร่ง ให้เป็นลำต้นเดียวดีที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นง่ามหลายๆกิ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย ที่โคนต้นเนี่ยไม่ดีครับ คือมันจะเหมือนกับเป็นซอกอะซอกแขนเราอย่างเงี้ย หมักหมมเหงื่อใคร เศษอะไรก็แล้วแต่ วัสดุหรือว่าน้ำปุ๋ยยาอะไรต่างๆ จะเข้าไปอยู่ตามตามซอกกิ่งนะครับทำให้เกิดเป็นเป็นจุดสะสมของเชื้อโรค พอต่ำลงไปเป็นเป็นเป็นที่สะสม แล้วถ้ายังไว้กิ่งเรื่อยๆขึ้นมา มันก็ เป็นแหล่งที่ว่าจุดสะสมความสกปรกต่างๆ มันขี้ไคลต้องขัด เพราะงั้นถ้าเกิดเราเป็นลำต้นเดียวเนี่ยการดูแลจะง่ายจะโปร่ง ทางดำเนินกับบ้านแพ้วจะเก่งครับเรื่องนี้คือเขาจะไว้ลำต้นเดียว สังเกตดูได้ แต่ทางท่ายางหรือ ที่อื่นเนี่ยจะไว้จะเอาไว้กิ่งง่ามที่โคน ซึ่งจะลำบากในการดูแลนะครับ และเมื่อเราตัดแต่งไปแล้วเนี่ย เสียดายเอาไปปักชำต่อ ได้หลายกิ่งวันนี้ต้นนี้ เมื่อเรา ทำการตัดแต่งให้เป็นลักษณะของต้นเดียวเนี่ยอากาศอากาศเนี่ยอันนี้เป็นสมมุติเป็นอากาศนะครับ ตัวแทนมันอากาศมันพุ่งผ่านไป มันไม่ติดอ่ะในเมื่อมันไม่ติด อย่างถ้าเป็น สูงมากๆเนี่ยอากาศมันผ่านเข้าไปไม่ได้ ความชื้นสะสมมันสูงฮะ เชื้อโรคแบคทีเรียแคงเกอร์ ไอซันโทโมนาสอะไรพวกเนี้ยมันก็จะสะสมอยู่ในบริเวณนี้ก็จะเป็นแคงเกอร์ได้ง่าย มันก็จะลามไปในทรงพุ่ม เพราะเพราะถ้าเกิดอากาศ พุ่งผ่านได้ความชื้นสะสมน้อย โรคก็จะน้อยตามครับ เพราะงั้นเรื่องโรคแคงเกอร์สำหรับแม่ลำไพเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงครับ อยู่ที่ตัวเราจะจัดการกับต้นมะนาวยังไงนะครับ คือตามหลักการเนี่ย แสงจะผ่านเข้าไปในทรงพุ่มเนี่ยเข้าไปได้ประมาณหนึ่งเมตรเพราะฉะนั้นบางท่านเนี่ยไว้ทรงพุ่ม ที่มันใหญ่เนี่ย แสงก็เข้าไปได้แค่หนึ่งเมตรแต่ส่วนตรงกลางเนี่ย ถ้ามันกว้างกว่าหนึ่งเมตรเนี่ยมันลึกเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวสมมติเข้าไปตรงนี้ได้แค่หนึ่งเมตร นะครับอันนี้หนึ่งเมตรสมมตินะในหนึ่งเมตรแต่ตรงเนี้ย มันเป็น พื้นที่ที่ส่องแสงส่องเข้าไม่ถึงเนี่ย นั่นก็คือเป็นแหล่งสะสมของโรคและแมลงอีกเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องพุ่มใหญ่ครับพุ่มเล็กๆประมาณพุ่มสองเมตรก็หรูแล้ว แล้วมันจะเกี่ยวเนื่องหลายๆอย่างนะครับในการติดดอกออกผลด้วย ข้างในเป็นพุ่มทึบการติดผลน้อย จะติดแต่บริเวณปลายนะครับถ้าเกิดเข้าใจการออกดอกของมะนาวหรือว่าส้มเงี้ยจะเข้าใจว่า ผลและดอกที่มีคุณภาพนะครับจะอยู่ที่ปลายยอดไม่ได้อยู่ด้านในด้านในนี่คือ มีมั่งไม่มีมั่งเพราะว่า ข้างในไม่มีแสงก็สังเคราะห์แสงไม่ได้ไม่มีการสร้างอาหาร ก็จะใช้อาหารจากด้านนอกเข้าไปเลี้ยงซึ่งเปลืองครับเปลืองน้ำเปลืองปุ๋ย ก็พยายามเล็มยอดบ่อยๆนะครับเล็มๆไปเรื่อยๆ แล้วเรามีคำเตือนนิดนึงฮะ ช่วงระหว่างที่เราเล็มเนี่ยห้ามยิ้มห้ามเล่นกันห้ามหัวเราะครับ เพราะว่ามันจะเป็นฮาเลม เพราะฮาเลม <laughs> มันก็ไม่ใช่ <laughs> นี่ผมล้อเล่น เล่นได้ครับสนุกสนุกขำๆ มันก็จะกลายเป็นฮาเลมครับหัวเราะไปเล็มไป พยายามให้พุ่มโปร่งไว้ก่อนครับโรคแคงเกอร์จะน้อยเมื่อเล็มเสร็จแล้วเล็มส่วนที่เป็นทิ้งนะครับสมมติเป็นก็เล็มทิ้งไป แล้วก็พ่น copper อย่าง copper oxychloride นะครับ copper hydroxide copper sulfate ในกลุ่มทองแดงพวกนี้ครับพ่นเข้าไปเพื่อ จะเข้าไประงับจุดที่เป็นไม่ให้ขยายนะครับไม่ได้ฆ่ามันนะครับตัว copper เนี่ย ไม่ให้ขยายเฉยๆก็พยายามเล็มไปเรื่อยๆใบที่อยู่ด้านในก็เล็มออกก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้สร้างอาหารมันจะเป็นจุดที่ใช้อาหาร เอาออกได้ครับไม่ต้องเสียดาย หรือรูดออกก็ได้ถ้าใส่ถุงมือนะครับ รูดทิ้งไปใบข้างในให้แสงส่องเข้าไปที่ในทรงพุ่มให้มากนะครับ มันจะดีให้โปร่งไว้ก่อนแคงเกอร์จะน้อยเพราะต้นนี้ผมจำได้ว่าผมพ่น copper ปีหนึ่งไม่กี่ครั้งครับ เพราะว่าใช้ก็เฉลี่ยในช่วงฝนตกหรือว่าฝนหน้าฝนที่ผมจะใช้นะนั้นผมไม่พ่นเลย ปล่อยเลยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรครับพยายามตัดแต่งไว้ก่อน เพราะขี้เกียจด้วยครับ <laughs> เพราะมันต้องพ่นเดียวๆ ใบข้างในปิดออกไปก็ได้ เพราะงั้นผมบอกเลยเรื่องแคงเกอร์กับมะนาวอย่างแป้นลำไพแป้นพวง หรืออะไรที่ชื่อแปลกๆอย่างพันธุ์ดีๆอย่างขนมพิเศษอะไรเงี้ยที่ว่าเขาจะเป็นแคงเกอร์ง่ายก็ใช้วิธีการนี้เข้าไปควบคุมนะครับก็จะเป็นน้อย ทรงพุ่มก็พยายามเล็มเรื่อยๆก็มีข่าวจากที่ศูนย์วิจัยนะครับ ศูนย์วิจัยศูนย์วิจัยและพัฒนาไม้ผลเขตร้อนที่กำแพงแสนจะเปิดอบรมมาเริ่มปีหน้าก็ปีห้าแปดมกรานะครับประมาณวันที่ยี่สิบกว่าๆนะ ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก หรือยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ผมลืมแล้วอาจารย์สามารถห้ามบ่นนะผมขี้ลืม ก็พยายามเข้าไปอบรมนะครับแล้วจะเข้าใจการปลูกมะนาวมันไม่ยากอยู่ที่เราเขา จะบริหารจัดการกับมัน การให้น้ำให้ปุ๋ยให้ต่อเนื่องเท่านั้นเอง อ่าส่วนใบที่เด็ดทิ้งก็ ใส่ตะกร้าไปทิ้งนะเผา เผาไปเป็นถ่านมาใส่ใหม่ครับเผาฆ่าเชื้อ ก็ได้เป็น ผงถ่านมาใส่ได้ อ่าวัสดุ ถ้าเนาะถ้าลดลงมันย่อยสลายเราก็เติมเพราะว่าอันข้างล่างนี้มันมีแอปโดมิไนเซอร์ที่ว่าการมะนาวทรุดไปแล้วเพราะงั้น วัสดุย่อยสลายทรุดตัวลงเราก็มาเติมไปต้นมะนาวยังอยู่ที่เดิม ถ้าหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะมีอะไรมาเพิ่มเติมให้อีกนะครับ เรื่อยๆถ้ามีปัญหาตรงที่ควรจะมาบอกผมก็จะมาบอก ไม่อยากออกสื่อมากครับช่วงนี้เพราะว่างานละครก็รัดตัว ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าต้องเคลียร์กับคุณคุณอ้ำครับเพราะว่าบางทีคิวไม่ตรงกัน ก็เลยต้องแบ่งเวลามาดูมะนาวด้วยแล้วก็ ขยายพันธุ์ในส่วนที่มีท่านเขาหลายๆท่านที่สั่งเข้ามานะครับ งานเยอะครับงานเยอะต้องขอโทษด้วย ก็เดี๋ยววันที่สองนี่ก็มีงานเกษตรของที่กำแพงแสนนครปฐมอีกแล้วครับก็ต้องก็ต้องไป present นิดนึง ไงก็ขอบคุณมากครับถ้ามีอะไรก็ติดต่อสอบถามไปที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาไม้ผลเขตร้อนนะครับ วิทยาเขตมอเกษตรกำแพงแสนนะครับ ที่นครปฐมอันนั้นเป็นแหล่งข้อมูลหลักของผมที่ผมใช้นะครับที่เอามาโม้ทุกวันนี้ก็ที่นั่นแหละครับ ก็หรือไม่ก็ถ้ามี connection พิเศษกับทางอาจารย์สามารถก็โทรไปหาแก <laughs> ไม่รู้โทรติดหรือเปล่า ก็เท่านี้ก่อนนะครับมีอะไรก็สอบถามเข้ามาครับสวัสดีครับ